สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสอง ท่านใดหาอยู่ลองดูราคารายละเอียดตารางผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ www.dbigbike.com หากจำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับหาไม่ยากลองเข้าไปดูได้นะครับราคารายละเอียดตารางผ่อนเราลงไว้ชัดเจนเลย หรือสามารถมาดูรถคันจริงได้ที่หน้าร้านนะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 2 นะครับบางแคกรุงเทพ ไม่มีสาขานะครับนะตอนนี้มีที่นี่ที่เดียว วันนี้มีรถมาแนะนำใหม่นะครับ คันนี้ครับ Benelli TNT 300 นะครับ คันนี้ ดั้งเดิมสัญชาติที่มันเกิดตั้งแต่แรกคือสัญชาติอิตาลีนะครับ แต่ณตอนนี้โดนประเทศอื่นเทคโอเวอร์ไปแล้วล่ะ เบื้องต้นคันนี้นะครับรถเป็นปี 2016 เลย เอาว่ารถยังไม่ถึงขวบครับไม่กี่เดือน วิ่งไม่กี่พันโลเองนะ แล้วก็รายละเอียดคันนี้โดยรวมถ้าจากที่มองเนี่ย เรียกว่า standard ทั้งคันเลยครับ อยากดึงคันนี้ออกมาคันนี้เข้ามาน่าจะวันสองวันได้แล้วแหละ อยากจะดึงออกมาพูดเหมือนกันด้วยความที่ว่าพอดีช่วงวันสองวันที่ผ่านมาผมเล่นซัดตัว 1,000 ซีซีกับ 1,300 ไปหมดเลยดึงมาพูดนะครับวันนี้ขออนุญาตเอาตัวเล็กมาพูดบ้าง โดยที่ว่าคนถามหากันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเจ้า TNT 300 เนี่ยเพราะถ้าจะเห็นเนี่ยแวบๆในคลิปเกือบทุกคลิปเลยนะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เบื้องต้นนะครับรายละเอียดคร่าวๆตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ2สูบ304ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ การออกแบบดีไซน์ถามว่าโดยส่วนตัวนะครับผมจากที่ดูเนี่ยนะรถที่ของ standard ที่ติดรถมา Benelli นี่ใส่ของดีมาให้ดีพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเอาว่าผมมาไล่ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง หลักๆนะครับเบื้องต้น เห็นโช้คไหมครับ ใน class segment 300น่ะ ถ้าลองไปดูของค่ายอื่นๆน่ะจะไม่ใช่อัพโช้ค upside down หรือโช้คหัวกลับนะครับ Benelli TNT 300 ตัวนี้โช้คหน้ามาเพราะก็โช้คหัวกลับเลย หรือที่เขาเรียกกันว่าโช้ค upside down นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ใส่มาดีพอสมควรเลยนะ คือเรื่องดิสเบรกหน้าครับระบบเบรกหน้าเนี่ยเป็นดิสคู่นะครับ ซึ่งเอาว่าในคลาสเนี่ยหรือแม้กระทั่ง500ของค่ายอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแค่เป็นดิสเดี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นดิสคู่เลย ปั๊มเบรก เห็นไหมครับจะมีทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าระบบ safety ดีพอสมควรนะครับ ตัวรถดีไซน์ออกแบบค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีไซน์มาได้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ดูว่าอะไรวะโครงถัก ตัวนี้เป็นโครงถักนะครับ ตัวเชสซีโครงถักไอตัวรายละเอียดที่ผมว่ามันมองว่าดีคืออะไรรู้ไหมครับ โดยปกติเนี่ย เห็นไหมครับมันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ส่วนใหญ่คนจะมองข้ามนะ ตัวเนี้ยเห็นไหมครับขาเบรกเนี่ย ปกติทั่วไปคนจะตั้งได้แค่จะตั้งองศาได้แค่ประมาณนี้ครับเวลาเราต้องการจะปรับเปลี่ยนตัวนี้สามารถตั้งได้นะตัวนี้ไม่พอ สามารถปรับตัวเป็นเพลาลูกเบี้ยวปรับตรงนี้ได้อีก เห็นนะครับขันตัวนี้แล้วสามารถหมุนปรับองศามันได้ดึงมันเป็นเหมือนเป็นเพลาลูกเบี้ยวอะครับ ซึ่งมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบ เอาว่า อาจจะหลายคนมองข้ามเลยแหละแต่โดยรวมผมว่ามันทำออกมาเพื่อรองรับในหลายๆในกลุ่มลูกค้าหลายๆคนเลยนะครับตัวโช้คหลังสามารถปรับได้ นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ คือสังเกตเนี่ยผมลองขับเจ้าตัว segment class 300หลายรุ่นแล้วล่ะ ส่วนใหญ่อะจะมองข้ามในส่วนนี้นะครับเห็นไหมโค้ง วิ่งมา แล้วตัวเนี้ยจะมีพลาสติกดำๆหุ้มโครงอีกทีหนึ่ง โดยปกติถ้าเป็นค่ายอื่นน่ะ มันก็ไม่เป็นทุกค่ายนะครับในรุ่นอื่นน่ะส่วนใหญ่น่ะในตัวรถที่ไม่เป็นรถ segment ตัวเล็กเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโครงดิบๆลงมาเลยนะครับซึ่งเวลาวิ่งนี่คืออะไรนะครับกรณีบางทีเราขี่โอเคถ้าเราใส่ขายาวไม่ค่อยรู้เรื่องแหละครับ แต่ถ้าเราใส่กางเกงขาสั้นขี่เนี่ย จังหวะส่วนที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือน่องเราจะโดนพอดีซึ่งขับไปนานๆความร้อนสะสมในตัวโครงที่เครื่องมันจะแผ่เข้าโครงแล้วมันจะรู้สึกร้อนซึ่งตัวนี้เอาพลาสติกมาบังเลย อารมณ์เนี่ยมันจะมีอยู่ในรถพวกรถตัวใหญ่นะครับส่วนใหญ่พวกรถคลาสตัวเล็กหรือรถเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยมีกัน ซึ่งตัวนี้เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ การขับขี่ feeling เป็นยังไง ถ้าเทียบกับตระกูล300เทียบกับ Z300 แล้วกัน ความคล่องตัว ถ้าการใช้งานเนี่ย Z300 รู้สึกจะเบากว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเรื่องน้ำหนักสุทธิของ2รุ่นเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนแต่ความการขับขี่อะ feeling อะ เจ้าตัว TNT 300 จะรู้สึกหนักหน่อยนะครับแต่ถามว่า หนักอะไรขนาดนั้นไหมไม่ขนาดนั้นครับมันไม่ได้หนักเกินตัวรถมันอะไรแต่เพียงแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นตัวอื่นจะรู้สึกแบบเบาๆเบาๆอ่ะอันนี้มันจะรู้สึกหนักๆแน่นๆหน่อย ส่วนตัวบางคนก็ชอบนะครับด้วยความรู้สึก feeling ที่มันหนักแน่นแต่บางคนถามว่าจะมีปัญหาคนตัวไม่ใหญ่ขี่ได้ไหมไม่มีปัญหานะครับโดยคลาสนี้ เอาว่าเบาะมันเป็นรถ300นี่ก็คือเป็น segment ตัวเล็ก ของ Big Bike แล้วแหละ ซึ่งขี่กันได้ทุกคนแหละครับ ไม่น่าจะติดปัญหาเรื่องว่าคนนี้ขี่ได้ไหมคันนี้ขี่ได้ไหม และด้วยตัวรถ Naked เนี่ยมันขี่ไม่ยากแล้วล่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับโดยรวม กุญแจนะครับ เดี๋ยวหยิบกุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ กุญแจนะผมชอบตรงไหนนะครับ กุญแจมันเท่ตรงนี้ เห็นไหมครับ สามารถพับเก็บได้ กุญแจเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับ แล้วก็สามารถดึงปุ๊บเอามาอย่างนี้ได้แล้วเราถึงขันสตาร์ทนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ มีเข็มกวาดนะครับความเร็วบอกเป็นเลขดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียงนุ่ม นะครับรถวิ่งแค่ 2,188 โลเองนะครับเบื้องต้น เอาว่าสภาพเนี่ยจากที่ลองมาดูได้นะคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันใหม่จริงๆใหม่จริงๆครับถามว่าเขาขายทำไมพอดีเขามา turn คันตัวใหญ่กับผมครับ ใหญ่แบบใหญ่หลุดออกไปเลย ครับผม เบื้องต้นนะครับอีกคำถามหนึ่งนะที่จะเจอบ่อยในเจ้าตัว TNT 300 นะ สังเกตไหมครับตัวรถเนี่ยอย่างที่ผมได้เปรยไปนะตอนต้นคลิป เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์300นะ แล้วก็มาพร้อมเครื่องยนต์300 2สูบนะครับแต่หลายคนจะบอกว่ามันเป็น Benelli 300 2สูบแต่เสียงเหมือน4สูบ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนะครับ จะบอกว่าเหมือน4สูบเลยไหม บอกได้เลยว่าไม่เหมือนครับ แต่ด้วยความเนี่ยเสียงเนี่ยคนจะค่อนข้างคุ้นกับคำว่าพอพูดถึง2สูบเนี่ย เสียงคนจะนึกถึงพวก ER ใช่ไหมครับหรือ Ninja 300เนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ซึ่ง feel อ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือ Ninja 300 นะครับเครื่องยนต์ก็เหมือน Z 300 เป็น2ยนต์ไอ้2เครื่องยนต์2สูบนะครับ300 cc เห็นไหมครับ เสียงเครื่องจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนอารมณ์ ER ก็เหมือนกันครับมันจะเป็นปับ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 หน่อย แต่ด้วยความ smooth ของเจ้า Benelli เนี่ย ทำไมถึง smooth เนี่ยครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังจริงนะครับ เสียงเนี่ยความต่อเนื่องเหมือนจะคล้าย4สูบนะครับแต่ถ้าฟังดีๆลองมาเบิ้ล4สูบแล้วเบิ้ลตัวเนี้ยอารมณ์ยังไม่เหมือนนะครับมันยังไม่ได้ต่อเนื่องคันกันขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าทำไมเสียงมันไม่เหมือนเจ้าตัว300 cc ของค่ายอื่นล่ะ เหตุผลมันมีอยู่ตรงนี้ครับเครื่องยนต์มันเป็น300 cc 2สูบจริงๆแต่องศาข้อเหวี่ยง ของลูกสูบเนี่ยตัวนี้จะไม่เหมือนกับพวก300ทั่วไปนะครับ อย่างตระกูล300 cc เนี่ยองศาข้อเหวี่ยงจะเหมือน650ไอตัว ER 650นะครับคือถ้าเกิดเราได้เปิดฝาเนี่ยลองศึกษา layout ภายในนะครับภายนอกเรามองไม่เห็นสมมุติถ้าเกิดเราเปิดฝาสูบขึ้นมาเนี่ย โดยปกติ ถ้าเป็นพวกนินจา300หรือว่าพวก รถ2สูบที่เป็น2สูบเนี่ยมันจะลูกสูบอะครับมันจะขึ้นสลับกัน จุดตายบนมันจะมี2จุดนะครับถ้าเกิดเอาว่าภาษาช่างมันจะมี mark T 2อันนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ย TNT 300 300 cc 2สูบก็จริงแต่ mark T มีแค่อันเดียวนะครับนั่นแปลว่าลูกสูบ2ลูกจะขึ้นพร้อมกันขึ้นสุดและลงสุด ขึ้นสุดและลงสุดใช่ไหมครับแต่เพียงแต่จะในจังหวะที่เราขึ้นสุดเนี่ย สูบฝั่งหนึ่งจะเป็นจังหวะ ของจุดระเบิด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจุดของคายสลับกันไปซึ่ง พอไอเสียเนี่ยเอาว่าอารมณ์มันเหมือนอะไรครับ มันเหมือนพวกตระกูล Triumph ตระกูลเครื่องยนต์ Bonneville ที่เป็นเครื่อง900อะครับ เครื่องยนต์2สูบเหมือนกันแต่ลูกสูบอะจะขึ้นสุดลงสุดพร้อมกันแต่จะสลับจังหวะจุดระเบิดกับคายสลับฝั่งกันนะครับ เหมือนในพวก Triumph ละหรืออีกตัวหนึ่งก็คือตัวตระกูล W Kawasaki W 800นะครับหรือ W650 W400 นะครับ ซึ่ง feeling ของเสียงของ2สูบเนี่ยมันจะเป็นเสียง feel ประมาณนี้แหละ แต่เพียงแต่ถ้าพวกสไตล์ตระกูลคลาสสิกเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเป็นลูกหน่อยเพราะด้วยความที่ว่าท่อเห็นไหมครับทั้งอย่างตัว Bonneville หรือว่าตัว W800 เนี่ยท่อมันจะออกข้างมาซ้ายขวาใช่ไหมครับ เสียงมันจะแยกกันเลยว่าสูบฝั่งหนึ่งไปซ้ายสูบฝั่งหนึ่งไปขวาจะมี balance เล็กๆตรงกลางเท่านั้นเอง balance ท่อแค่นั้นนะครับมันเลยยังรู้สึกว่าเป็นลูกแต่พอ Benelli เนี่ยความต่อเนื่องของเสียงเนี่ยที่ทำให้มันคล้ายกับสี่สูบอ่ะเพราะว่าเห็นไหมครับมันเดิน2สูบมาแล้วมันรวมเป็นหนึ่งตรงตำแหน่งนี้แล้วมันออกปลายท่อเลยทำให้เสียงเนี่ยจังหวะข้อเหวี่ยงมันเอาว่ามันทำเสียงได้ต่อเนื่องเลยครับเสียงมันเลยจะคล้ายกับสี่สูบ แต่เอาเข้าจริงมันไม่ยังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าสี่สูบเนี่ยมันมีจุดระเบิด4ทีเอาว่าเตะเรียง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 กันเลยแหละ4ทีซึ่งความ smooth มันจะได้มากกว่า แต่ถามว่าการที่วางมุมองศาข้อเหวี่ยงแบบนี้ crankshaft องศาตัวเนี้ย มันก็จะได้ความนุ่มนวลกับความ smooth มากกว่าพวกองศาสลับกันไอตัวข้อเหวี่ยงองศาสลับนะครับใน ER หรือว่าใน Z นะครับ ซึ่งถามว่ามันก็คนละ feel อะครับ บางคนผมเจอหลายคนบอกอยากได้ Z น่ะเห็นทำไมเห็นตระกูล Benelli ทำไมเปลี่ยนท่อแล้วเสียงเป็น4สูบอันนี้บอกได้เลย <laughs> ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับถ้าเปลี่ยนคือมันต้องเปลี่ยนเครื่องเลย เพราะด้วยการออกแบบภายในมันไม่เหมือนกัน เบื้องต้นก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วนะครับ ระบบโดยรวมคร่าวๆก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนทั่วสไตล์ segment 300 ทั่วไปนะครับ เอาว่าขี่สนุกไหมลากสนุกนะครับ เสียงเอาว่าถ้าเกิดเนี่ยอันนี้เดินตัวเปล่ามันยัง เป็นกระหึ่มไอ้นี้ครับแต่เวลาเราลากเวลาเราวิ่งเนี่ย ถ้าลองไปวิ่งถนนมีโหลดล้อลงพื้นจริงๆเนี่ย มันจะ feeling มันจะเสียงมันจะ เอาว่าลากหมื่นรอบแต่ยังไงเสียงก็ยังไม่เหมือนสี่สูบนะครับอย่างที่ได้แจ้งไป โอเคเบื้องต้นคร่าวๆประมาณเนี้ยครับ โดยรวมนะ ช่วงนี้เรามี TNT คันนี้เข้ามาอ่ะคำถามต่อไปที่จะเจอคำถามบ่อยๆนะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ อย่างที่เคยบอกครับขออนุญาตไม่พูดราคาในคลิปนะครับ เอาว่าเปยให้ฟังแล้วกันถ้าอยากรู้ราคาไปดูหน้าเว็บได้เลยครับหน้าเว็บผมจะลงรายละเอียดราคาตารางผ่อนไว้ชัดเจนเลย เกริ่นไว้ให้คันนี้เอาเงินมา100,000มีทอนนะครับ หรือถ้ากรณีเข้าไฟแนนซ์ดาวหลักพันนะครับ เท่านี้แต่ถามว่าตัวเลขเท่าไหร่ราคาเต็มเท่าไหร่ไปดูหน้าเว็บครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ก็วันนี้เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับบางแคกรุงเทพ รถเราเติมทุกวันนะครับ เอาว่าที่เห็นในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะชอบโทรมาถามว่าคันที่ดูในคลิปยังอยู่ไหมเอาว่าคุณดูยอดวิวนะครับ ถ้าเกิน 5,000 โอกาสที่จะอยู่น้อยนะครับ นั่นแปลว่า 5,000 วิวนั่นคือมีคนดูอย่างน้อยผมว่าก็หลายพันอยู่แหละต่อให้คนดูเอาว่า สมมติตีว่า 10% ก็คือ500 คนนะครับ โอกาสจบมันสูงครับเสื่องเบื้องต้นแต่ยังไงราคาตารางผ่อนอะไรหรือรถเนี่ยเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเอาว่าคันนี้ไม่อยู่อาจจะมีคันอื่น สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าจริงๆดูหน้าเว็บได้แหละพอรถถ้ามาปุ๊บผมจะอัปเดตคร่าวๆที่หน้าเว็บให้ได้เลย นะครับโอเคก็ไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับ YouTube Channel นี้ด้วย DBigbike นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับโอเคครับไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ